สกรีนแบรนด์ชั้นนำเขาใช้เครื่องสกรีนรุ่นนี้กัน ไปดูกันเลยค่ะ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือ เครื่องพิมพ์แพดหนึ่งสี พร้อมเซตตู้อบลมร้อนที่จะช่วยให้งานสกรีนของคุณแห้งพร้อมจัดเก็บได้ทันที เครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่โรงงานสกรีนนิยมใช้สกรีนสินค้าแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ด้วยการทำงานเพียงหนึ่งสี ต้นทุนค่าเครื่องพิมพ์แพดจะถูก สินค้าบางแบรนด์นิยมใช้สกรีนเพียงหนึ่งสี ถือว่าเพียงพอแล้วทำให้ประหยัดต้นทุนไปได้มาก เครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้ทำงานระบบ Tempo หรือใช้ในการถ่ายทอดลายจากลูกยางซิลิโคนสู่พื้นผิวชิ้นงาน จุดเด่นเลยคือเร็วและคมชัดค่ะ พร้อมแล้วก็มาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ มาดูการสกรีนชิ้นส่วนอะไหล่กันค่ะ เราจะใช้ลูกยางซิลิโคนสำหรับสกรีนเพียงหนึ่งหัวเท่านั้นในงานนี้ เพราะงานของลูกค้าเป็นงานหนึ่งสี ด้วยซิลิโคนของเราที่มีคุณภาพสูง แถมยังมีความยืดหยุ่นมากๆ บวกกับระบบแม่พิมพ์ที่มีความละเอียดสูงทำให้สามารถถ่ายทอดลวดลายออกมาได้คมชัด ลายเส้นติดทุกลายต่อเนื่อง ไม่ขาดหายทำให้สินค้าดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะหมึกสกรีนที่ใช้สกรีนจะเป็นสูตรผสมเฉพาะของทางเราเท่านั้น คุณสมบัติทนต่อสารเคมี รับรองได้เลยว่าสีจะไม่หลุดลอกอย่างแน่นอนค่ะ สกรีนเสร็จแล้วไม่ต้องห่วงว่าสียังไม่แห้ง เพราะเรามีเครื่องอบระบบลมร้อนที่จะช่วยให้สีแห้งทันที ไม่ต้องใช้พื้นที่ตากแห้ง พร้อมจัดเก็บและจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ และนี่คือชิ้นงานที่ถูกสกรีนเสร็จออกมาแล้ว ลายคมชัดสวยงาม เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ธรรมดาธรรมดาให้ออกมาเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่ลูกค้าเห็นก็จดจำแบรนด์ของคุณได้ทันทีเลย สนใจเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้ หรืออยากให้แนะนำรุ่นอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับงานของคุณ ติดต่อมาได้ที่ 086 842 6859 หรือทัก LINE @NIJINPROPAD ได้เลยค่ะ